ปูไปรยา เปิดกระเป๋าควักของใช้มาให้ดูกันชัดชัดเคล็ดลับหน้าสดก็ยังสวย ปูไปรยาเผยหน้าสดพร้อมเปิดกระเป๋าหยิบเครื่องสำอางของใช้มาให้ดูกันชัดชัด ระหว่างรอสามีไปซื้อของแต่ละอย่างดีเลิศจนแฟนคลับอยากพุ่งตัวไปซื้อตาม หลังจากจับมือสามีนักธุรกิจหนุ่มชาวต่างชาติเข้าประตูวิวาห์ รวมถึงได้รับบทบาทใหม่ในภาพยนตร์ฮอลลีวูด ออร่าความสวยก็พุ่งแรงไม่มีหยุดจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยสวีเดน ปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก แม้ว่าจะตอนนี้จะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ แต่นักแสดงสาวก็แวะเวียนมาทักทายแฟนคลับชาวไทยอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดปูไปรยาได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่องทาง TikTok @prayalanberg99 เผยหน้าสดใสกริ้ง พร้อมเปิดกระเป๋าให้แฟนคลับได้ดูระหว่างที่รอสามีซื้อของ โดยเธอบอกว่าอย่างแรกที่มีก็คือ แว็กเก็บลูกผมของ wax stick ของ SNTE มีกันแดด KAUVX Cream Protection Spray SPF 50+ ซึ่งเธอบอกว่าเนื้อบางเบามาก ต่อด้วย AirPods หวี TUMS Chevy กัมลดกรดไหลย้อนส่วนเครื่องสำอางอื่นๆ ปูไปรยาพกคอสโรลิป สลีปเธอบอกว่าใช้ดีมากสำหรับคนปากแห้งโดยเฉพาะอยู่ LA ปากจะแห้งมากส่วนน้ำหอมใช้ Face Mist สเปรย์เกาเดลี่เธอรีวิวว่าหอมมากฉีดตลอดทั้งวันเลย ส่วนวันนี้ที่ไม่ได้แต่งหน้าก็จะใช้ Charlotte Tilbury FILMSTAR Bronze and Glow Light to Medium คือเครื่องสำอางที่ช่วยเพิ่มความมีมิติให้กับใบหน้า หลังจากเปิดกระเป๋าโชว์เครื่องสำอางและของใช้ แฟนคลับต่างเข้ามารับชมมากมาย ขณะนี้มียอดรับชมคลิปวิดีโอสูงกว่า 3.3 ล้านยอดรับชม นอกจากนี้แฟนคลับหลายท่านยังเข้ามาคอมเมนต์ confirm ว่าเครื่องสำอาง รวมถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่ปูไปรยาใช้นั้นดีจริง การเปิดกระเป๋าของปูไปรยานอกจากจะเป็นการเปิดเคล็ดลับดูแลผิวหน้าในชีวิตประจำวันแล้ว ยังเป็นการป้ายยาแฟนๆ เพราะหลายท่านที่รับชมคลิปต่าง checklist รายการเครื่องสำอางไว้ เผื่อว่าตำมาใช้แล้วจะผิวหน้าสวยใส แบบสาวปูบ้างจ้า